สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ ก็คลิปนี้อยู่บนรถนะครับ ท่านใดติดตามคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเข้าไปย้อนดูคลิปเมื่อวานได้นะครับเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากเมื่อวานนะฮะก็คือผมขับรถมาส่งลูกค้ารถลูกค้าขึ้นสไลด์มาแล้วผมขับรถส่วนตัวผมมาส่งนะครับด้วยโหมดประหยัดน้ำมันนะฮะ ด้วยโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็ตอนกลับนะครับก็บอกแล้วว่าก็จะทำคลิปแยกเป็นคลิปนี้เนาะก็จะใช้โหมดประหยัดน้ำมันกลับเหมือนกันนะครับแต่จะใช้เรื่องของตัว ควบคุมความเร็วนะครับ ผมจะเปิดตัว Adaptive ขับกลับ นะ ก็ตอนนี้ก็วิ่งมาแล้ว30กว่าโลนะครับตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 12.7 นะครับวิ่งมา30กว่าโลเพราะว่า ตอนเริ่มได้ปุ๊บผมก็จับเลยตอนแรกอะผมจะล็อกความเร็วไว้เหมือนที่บอกเมื่อวานนะครับที่115นะ115แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยบางทีช่วงจังหวะถนนมันตอนเราขับความเร็วอย่างนั้นมันก็ เสี่ยงนะครับก็ตอนนี้วันนี้ก็เลยจะมาตั้งอยู่ที่ประมาณ110นะครับเดี๋ยวมันช่วงพักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะตั้งให้ทุกท่านได้ดูเนี่ยแหละครับแจ้งก่อนเลยว่าจะตั้งอยู่110บ้าง115บ้างแต่ความเร็วไม่เกินนี้นะครับผมพยายามจะตั้งเพื่อให้มันเฉลี่ยกับตอนที่ผมขับมาเพราะตอนผมขับมาเนี่ยผมไม่มีควบคุมความเร็วมันก็มีครับบางช่วงที่ผมวิ่งเกินนะครับ วิ่งเกินความเร็ว115วิ่งถึง120หรืออะไรแล้วมันก็จะมีช่วงที่ผมวิ่งด้วยความเร็วต่ำกว่านั้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะจะเอามาทำให้ดูนะครับว่าเฮ้ยหลายท่านบอกว่าขับ ควบคุมความเร็วประหยัดกว่าบางท่านบอกกินกว่านะครับคลิปนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าตกลงมันยังไงกันแน่มันอาจจะไม่ได้ 100% นะครับเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่าง มันมีนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปบอกเนาะว่า แบบไหน มันประหยัดกว่ายังไงเพราะอะไรนะครับเอาจากอันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับผิดถูกก็เดี๋ยวว่ากันนะครับหรือท่านใดดูแล้วแบบมีคอมเมนต์อะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับต้องการให้ทำคลิปแนวไหนก็แจ้งได้นะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวสรุปด้วยนะครับตอนมานะตอนมาวิ่ง800กว่า800กว่าโลนะครับ เติมน้ำมันใช้ไปก็เรียกอะไรนะอัตราบริโภคกี่บาทก็พูดง่ายๆว่าเราวิ่ง800กว่าโลเนี่ยเราจ่ายค่าน้ำมันกี่บาทนะครับแล้วก็ ผมมาเนี่ยนะครับหลังจากผมส่งรถเสร็จเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันช่วงจังหวะพอดีเนาะผมก็รถยังไม่ได้ลงก็ยังไม่ได้มีรถส่งมอบลูกค้าผมก็เที่ยวนะครับก็วิ่งนะครับใช้โหมดปกติเลยนะตอนหลังจากส่งลูกค้าเสร็จเนี่ยครับใช้โหมดปกติวิ่ง ในเมืองนะครับวิ่งเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ อัตราบริโภคเนี่ยผมก็จะวิ่งเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมแยกให้ก็คือแจงเลยนะครับแต่ละจุดเนาะจุดมาส่ง จุดวิ่งเที่ยวนะครับจุดขับรถกลับนะครับว่าทริปเนี้ยผมวิ่งเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละช่วง3ช่วงเนี่ยใช้น้ำมันเท่าไหร่แล้วรวมเท่าไหร่นะครับจะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลเพื่อให้ลูกค้าที่แบบบางทีใช้รถอยู่ อยากจะเปลี่ยนล้อเฮ้ยอยากจะเที่ยววางแผนเที่ยวเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยทริปนึงเราเป็นยังไงหรือคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรถอยู่นะครับแบบ เฮ้ยถ้าเกิดเราซื้อรถคันนี้ มันใช้ได้จริงๆเหรอที่แบบบางคนบอกโหมันกินน้ำมันมากนะครับเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงๆเหรอซื้อรถมามันกินน้ำมันมากๆไปเที่ยวไม่ได้นะครับก็ดูไปนะครับจะได้รู้ผมก็ทำคลิปแนวนี้ให้ลูกค้าดูตลอดนะครับในการที่เรามาส่งรถหรืออะไรก็เพื่อที่จะให้ ลูกค้าได้รู้นะครับจะได้ตัดสินใจถูกว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้รถคันนี้เนาะไม่ได้แต่ขายอย่างเดียวเราใช้ด้วยนะครับเราก็ จะได้แบบมีข้อมูลมาคุยกันส่วนใครมีเทคนิคดีๆอะไรยังไงอย่าลืมนะครับแชร์ให้ก๊อฟรู้ด้วยนะเพื่อที่ก๊อฟจะได้แชร์ให้ลูกค้าท่านอื่นรู้ด้วยกันนะครับมีอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ต่อด้วยนะครับ
วิ่งมา 556 กิโลนะครับ 8 ชั่วโมงนะ 14.1 นะครับ ผมตั้ง Adaptive มาที่ 115 นะครับ ช่วงแรกก็ตั้งมา 110 ได้แป๊บเดียวเองนะครับ ตอนถนนมันเริ่มโล่ง ก็ตั้งนะครับ 115 เพื่อให้มัน ไม่ไปเขาเรียกอะไรนะ กีดขวางการจราจรนะว่าต่างจังหวัดจริงๆก็วิ่งกัน เกินนะครับ เราก็วิ่งเข้าซ้ายมั่งอะไรบ้างนะครับ ก็วิ่งล็อกมายาวๆ แต่ว่าในความเป็นจริงรถมัน บางช่วงมันไม่ได้เหยียบ 115 ยาวหรอกครับเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันมีรถอยู่คันข้างหน้า มันก็ขับตามที่ ระยะที่มัน ระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ มันก็เฉลี่ยนะ แต่ว่าวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน 115 เพราะเราตั้ง Adaptive ไว้ที่เท่านั้นนะครับ นี่ก็ เหลืออีก 16 โลนะครับ 16 โลผมจะเข้าที่พักก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยว คงไม่ได้ขับยิงยาวไปถึงที่ทำงานนะครับ หรือที่บ้านนะ ก็เดี๋ยวเข้าที่พักก่อน ทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับนะครับ ก็อันนี้มาให้ดูตัวเลขนะครับ วันนี้ก็วิ่งมายาวๆไม่ได้ถ่ายเลยเนาะ เพราะว่า ติดงานอะไรหลายอย่างด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็มาให้ดูกัน เดี๋ยวตอนนี้เราดูที่ 14.1 ใช่ปะเดี๋ยวตอนผมไปกินข้าวเข้าที่พักนะครับวิ่งแบบพวกในตัวเมืองอ่ะเดี๋ยวตอนจะออกจากตัวเมืองอ่ะนะครับที่จะวิ่งยาวกลับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าตัวเลขอ่ะมันจะต่ำกว่า14ไหม เพราะว่าในการใช้งานนะครับถ้าเราได้วิ่งยาวๆความเร็วคงที่อ่ะโอเคแหละผมว่าตัวเลขมันก็สูงนะครับแต่ตอนที่เราเข้าไปในเมืองรถติดๆอ่ะสตาร์ทรถซื้อของมั่งเข้าห้องน้ำในปั๊มมั่งนะครับหรือกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเลขมันจะต้องต่ำลงต่ำลงต่ำลงนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราพักนะครับหาที่พักเข้าที่พักคืนนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าตอนเราจะออกไปตัวเลขเท่าไหร่แล้วก็ตอนไปถึงเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้เป็นช่วงๆช่วงๆให้อีกทีนึงนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ หลังจากเมื่อวานไปทานข้าวนะครับแล้วก็เข้าที่พักเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง จะขับกลับ นะครับ ตัวเลขแทบไม่ตกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ร้านข้าวกับ ที่พักอะครับมันเป็นทางเดียวกันนะครับมันเป็นทางเดียวกันแม้มันจะอยู่ในตัวเมืองนิดนึงนะครับก็ ไม่ได้มีผลให้ตัว อัตราการสิ้นเปลืองลดลงเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามต่อนะครับตอนที่ผมวิ่งยาวๆนะครับวิ่งลงกรุงเทพนะครับว่า อัตราบริโภคทริปนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ700ตีไป780โลเนาะ 14.1 นะครับก็12ชั่วโมง ต้องบอกก่อนว่าประมาณ50โลสุดท้ายเนี่ยใช้ Adaptive ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าพระราม2เขา สะพานเขาตก ครับแล้วเขาทำถนนมันก็ใช้ไม่ได้เนาะก็อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ อันเนี้ยก็780โลนะครับผมตีน้ำมันไปลิตรละ33บาทนะเพราะว่ามันเติมจากต่างจังหวัดเนาะ ก็ 14.1 ก็ใช้ 1,825 บาทตีไป 1,800 กว่าบาท อันนี้คือขับกลับ นะครับอันนี้คือขับกลับอ่ะแล้วตอนขับไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ตอนขับไปเนี่ยผมเติมน้ำมันลิตรละ 32.49 เนาะ800กว่าโลนะครับนี่800กว่าโลนะตอนขับไป 14.2 เนาะก็ 1,927 บาทอันนี้คือขับจากที่ทำงานนะครับไปถึงที่พักเพื่อที่จะไปส่งลูกค้าก็ยันถึงส่งลูกค้าเลยสิใช่อันนี้ยันถึงส่งลูกค้าเลยนะครับ831กิโลเนาะอันนี้ก็ใช้โหมดประหยัดเหมือนกันนะครับแต่ แป๊บนึงนะ
อันนี้ผมก็ใช้โหมดประหยัดไปนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าแต่หลังจากที่ผมส่งมอบลูกค้าเนี่ยแล้วผมมีเที่ยวอยู่นะก็ตอนนี้ในช่วงที่ผมขับโหมดปกตินะครับ น้ำมันอ่ะวิ่งอยู่เนี่ย 13.4 เองนะช่วงนั้นอ่ะนะครับช่วงนั้นก็คือแบบ กินแบบกินจัดเลยนะครับก็ผมวิ่งอ่ะตอนไปทั้งหมดอ่ะ 1,400 กว่าโลนะครับ 1,400 กว่าโลนะครับก็ถ้าเกิดรวมถึงไปก่อนกลับเลยเนี่ย 3,500 3,500 บวกเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้ 3,500 บวกกับตอนกลับเท่าไหร่นะ
5,000
3,500
ตอนกลับล่าสุดใช่ไหม
ใช่ตอนกลับล่าสุด
1825
1825 1825เท่ากับผมใช้น้ำมันทริปนี้นะ 5,325 กิโลนะครับ 5,325 กิโลในระยะทางที่วิ่งอยู่เดี๋ยวเอาระยะทางบวกกันก่อน อันนี้780โลบวกกับ 1,442 นี่เดี๋ยวให้ดูพร้อมกันเลย
1442บวกอะไร
780 2,222 กิโลนะครับ2,222 กิโลนะก็นี้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับให้ทุกท่านได้ดูแต่ผมจะแจ้งอย่างนี้นะครับที่ รถมันเนี่ย กินไม่กินประหยัดไม่ประหยัดตอนใช้ Adaptive นะครับปัจจัยหลักเลยคือ 1 ถ้าเราวิ่งโล่งๆยาวๆนะครับรถลอยตัวประหยัดมากนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ Adaptive ขับไปปุ๊บเจอรถคันข้างหน้ามันเบรก คันข้างหน้าหลบมันเร่งนะครับไปเจอรถเบรกอีกเร่งอีกต่อให้ใช้ Adaptive Cruise Control นะ ก็กินน้ำมันนะครับแต่มันก็ไม่ได้กินมากเนาะเพราะเนี่ยอย่างที่เราขับมาเนี่ยอยู่ 14 กว่า แต่ถ้าเกิดช่วงลอยตัวยาวๆนะครับไม่มีรถขวางไม่ค่อยเบรกไม่ค่อยอะไรผมบอกได้เลยประหยัดใช้ Adaptive ก็ประหยัดนะครับอย่างนั้นตอนเราขับนะครับเราใช้งานเราก็ ดูเอานะครับบางทีมันไม่เป๊ะเสมอไปหรอกถ้าผมได้ขับโล่งๆลอยๆยาวๆผมก็เชื่อได้ว่าใช้ Adaptive ประหยัดนะครับอาจจะประหยัดกว่าขับด้วยตัวเอง เพราะอะไรเพราะเราคุมความเร็วยาวๆไปเลยนะครับผมว่าประหยัดกว่าแต่ถ้าเกิดเราใช้ Adaptive แล้วมันต้องเบรกแล้วมันต้องแซงแล้วมันต้องเบรกแล้วมันต้องแซงไม่ต่างกันกับขับเองหรอกครับนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ